สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณเถินแล้วนะครับแต่บอกตรงขนลุกเลยนะครับขนลุกเลย เวลาผมรีวิว ผมก็อยากจะรีวิวให้แบบสุดๆสุดติ่งกระดิ่งจิงโจ้ ว่า กินน้ำมันขนาดไหน แล้วก็ หนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็พยายามให้เลขกิโลมันเหนือน้อยที่สุด แต่ในระยะเวลาที่เดินทางมาที่ทำให้เลขกิโลเหลือน้อยที่สุดเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่า พอดีว่า เหมือนกับว่า ระยะเวลาที่มามันก็ไม่มีปั๊มเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่แถวๆก่อนจะถึงเถินเนี่ย มันจะไม่มีปั๊มเลยนะครับ ผมก็พยายามแบบว่าอยากจะรู้ว่าหนึ่งถังเนี่ย มันเติมประมาณกี่ลิตร แล้วก็หนึ่งถังวิ่งได้ประมาณกี่กิโลก็กะเอาให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ เอาเหลือน้อยที่สุด เท่าที่เลขกิโลทำได้ แต่พอตอนประมาณสัก50กิโลนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ตอนประมาณสัก50กิโลเนี่ย ผมก็ให้วิ่งอีกหน่อยนึงนะโอ้แต่หลังจาก50กิโลมันไม่มีเลย ไม่มีปั๊มเลยนะครับ ที่ผมจะมารีวิวให้ดูเนี่ย มันไม่มีปั๊มเลย ผมก็นึกกะว่าอีกประมาณสัก20-30กิโลน่าจะมีนะ รอไปหน่อยนะครับ สุดท้ายไม่มี แล้วนี่เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดู จะกลับกล้องให้พี่เพื่อนๆดู มาถึงปุ๊บ รถ เครื่องดับพอดี มาถึงปั๊บเครื่องดับเดี๋ยวลองสตาร์ทแต่เมื่อกี้ผมสตาร์ทติด เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อกุญแจอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เมื่อกี้มันสตาร์ทติดหน่อยโอเคติดนะครับ เดี๋ยวคุณเห็นดูน้ำมันผมเดี๋ยวคุณดูผมขนลุกเลยเนี่ย ขึ้น low คำว่า low เนี่ยขึ้นคำว่า low km เนี่ย low กิโลเมตรเนี่ย มานานมากแล้วอะนะครับแบบขนลุกเลยอะแล้วก็แบบระยะทางคือ0 กิโลเลยนะครับแล้วก็น้ำมันนี่ตกเกเลยนะครับบอกงี้เลยนะน้ำมันนี่ตกสุดๆนะฮะแล้ว low มาถึงจอดปุ๊บนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงกลับก่อน จอดปั๊บนะฮะเครื่องดับเลย เครื่องดับเลยโอ้โหแบบ <coughs> ขนลุกเลยอะนะครับคือเรากะว่าแบบอยากจะรู้จริงๆอะว่าถังนึงเนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลแบบ เอาแบบใช้งานจริงๆเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนโห แบบร้อนเลยอะ อากาศร้อนเลยปิดแอร์เลยอะตอนระยะสุดท้ายผมปิดแอร์เลยขับความเร็วประมาณ100นะครับความเร็วประมาณ100เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยเราเติมเนี่ยเราจะเติม น้ำมันตอนนี้เนี่ยได้ประมาณ มันจากเอาเป็นว่าจากศูนย์เลยนะจากศูนย์เลย เติมได้กี่ลิตรนะครับเติมได้กี่ลิตรแล้วก็ระยะเวลาที่วิ่งมาเนี่ย ทั้งหมด กี่กิโล ต่อลิตรและน้ำมันในราคาตอนนี้เท่ากับวิ่งกิโลละกี่บาทนะครับ สวัสดีคุณสวนีด้วยนะครับพี่ไอ้นะฮะสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะฮะวันนี้ผมมารีวิวอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเจ้า Gladiator นะฮะเจ้า Jeep คันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหแบบตอนช่วงนี้แบบขนลุกแบบขนลุกมาตลอดทางอะ แบบ20คือตอนที่มันขึ้นโลแล้วอะ คือ20กว่ากิโลเมตรสุดท้ายนี่ผมบอกเลยว่าผมขนลุกตลอดทางนะครับขึ้นโลแบบคือมันขึ้นเลขศูนย์แล้วโลแล้วอะ โหคือเรา ไอตอนที่อยู่ตอนโอ้โหอยากจะเล่าว่าตอนที่ประมาณ50กิโลเนี่ยครับเฮ้ยอีกหน่อยนึงนะน่ามีนะมันมีอยู่แล้วนะแม้จะถึงเถินผมเคยขับมาเถินน่าจะถึงนะดูจากเลขกิโลแล้วแบบน่าก่อนเถินน่าจะมีหน่อยนะเรียบร้อยไม่มีนะครับคือโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยวรอพี่ครับเติมได้เลยไหมฮะ โอเคเดี๋ยวฝากหน่อยนะพี่นะพอดีผมไลฟ์อยู่นิดนึงโอเคครับนี่เดี๋ยวดูให้ใครพี่ๆเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวให้ดูเจ้าจี๊ปก่อนเปิดได้เลยครับ เวลาเปิดต้องใช้กุญแจนะใช้กุญแจไขนิดนึงนะฮะเวลาเปิดถังน้ำมันของจี๊ปไม่ใช่บิดได้เลย แล้วก็หมุนนะครับโอเคนะครับบิดก่อนนิดนึงโอเคครับ เต็มครับแก๊สโซฮอล์95นะครับวันนี้เราวิ่งแก๊สโซฮอล์95นี่ราคาน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย แถวนี้น้ำมันแพงไหมพี่
แพงอยู่ค่ะ
อ๋อทำไมแพงกว่าที่อื่นอ่ะพี่
คะ
ลิตรตอนนี้น้ำมันราคา 32.31 นะครับ
เดี๋ยวน้องต้องไปเนี่ย
โอเคเอาเต็มถังนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับที่ผมกำลังจะมารีวิวให้ก็คือเจ้า Jeep Gladiator คันนี้นะฮะที่บอกว่ารถใหม่ป้ายแดงราคาประมาณเกือบ6ล้านเนี่ยกระบะแบบนี้นะฮะ กระบะราคาเกือบ6ล้านนี่ผมบอกเลยว่าในประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะเบอร์หนึ่งแล้วนะฮะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นวันนี้มารีวิวให้ดูแล้วก็ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมกำลังรีวิวเรื่องการที่บอกเลยว่า ผมกำลังรีวิวเรื่องการเติม น้ำมันอยู่ว่ามันกินน้ำมันยังไงนะครับตอนนี้ผมต้องบอกว่าผมตอนที่ผมขับมาเนี่ยผมใช้ความเร็วนะฮะประมาณ140นะครับอันนี้คือการใช้จริงๆเลยนะผมใช้ความเร็วประมาณ140 130กว่า140 150ประมาณตลอดทางนะครับต้องบอกเลยว่ากดเลยตลอดทางแล้วก็ต้องบอกว่าการขับวันนี้ผมรีวิวเรื่องนี้นิดนึงเพราะว่ารีวิวตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บพรุ่งนี้ผมจะรีวิวอีกเรื่องของการขึ้นโค้งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะขึ้นปลายก็เป็นพันโค้งนะครับก็จะรีวิวให้ดูว่าการโค้งเป็นยังไงแต่วันนี้รีวิวการวิ่งทางตรงก่อนแล้วกันนะครับผมบอกพี่ๆเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าไอ้เจ้าจี๊ปคันนี้เนี่ย การขับเนี่ยผมบอกว่าอัตราเร่งดีมาก นะเอาเป็นว่าอัตราเร่งดีมากเพราะว่าเครื่อง 3,600 ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมหาแหมไฟสว่างๆก่อนเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวเบ้าหน้าไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเบ้าหน้าไม่ดีนะครับก็ อัตราเร่งดีมากเร่งแซงดี คือด้วยตัวถังขนาดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ไม่มีผลกับกำลังเครื่องเลย นะครับไม่มีผลกับกำลังเครื่องเลยกับเจ้าจี๊ปคันนี้นะเครื่อง36อัตราเร่งขับแบบว่าแต่ผมยังไม่เคยลองกดไป107 108ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าผมกลัวอันตรายนิดนึงเราพยายามขับที่103 104 105ไม่เกินนี้นะครับแล้วต้องบอกเลยว่า ในระยะทางตรง นะครับในระยะทางตรงไม่ว่าจะเป็นการจ้ำเนินนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้ำเนินหรือทางที่เวลาขับมาเหนือมันจะมีทางแบบเลนซ้ายที่มันอารมณ์แบบ ทางลาดยางที่มันเหมือนกับปิ้นๆเพราะว่าโดนรถแบบรถ10 ล้ออะ วิ่งมามันจะเป็นปิ้นๆแบบยางมะตอยปิ้นๆผมลูดเลยออกซ้ายแล้วผมลองลูดดูนะครับลูดเลย ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ถามว่าปิ้นไหมปิ้นนิดๆแต่ไม่ได้ปิ้นมากผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการจ้ำเนินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ้ำเนินหรือไม่ว่าวิ่งทางปิ้นๆโชคเอาอยู่นะครับเอาอยู่ผมขับด้วยความเร็วขนาดนี้ผมบอกเลยว่าเอาอยู่ต้องบอกว่า ช่วงล่างรถเนี่ยมันสำคัญมากนะครับในการที่คุณคือผมเคย ขับรถแข่งมาสมัยก่อนนี้นะครับก็บอกว่าเวลาเราเซตเนี่ยช่วงล่างเนี่ยต้องเกินเครื่องแต่ผมบอกเลยว่าเจ้าจี๊ปเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเกินเครื่องนะครับก็ต้องบอกเลยว่าขับนี่แบบ ในการวิ่งทางตรงเนี่ยดี ดีเลยกำลังเครื่องถึงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วว่าเวลาเขาออกแบบมาเขาใช้วัสดุที่ต้องบอกว่ามีน้ำหนักเบาในบางส่วนนะครับมันไม่ได้หนักกับตัวถังใหญ่แบบนี้นะครับมันไม่ได้ตัวถังไม่ได้หนักมากก็ทำให้กำลังเครื่องต้องบอกเลยว่าเร่งดีจริงๆนะครับเราไปดูช่วงล่างเขาที่ผมบอกกันนะฮะว่าช่วงล่างเขามีอะไรนะฮะช่วงล่างเขามีอะไรก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้เนี่ยได้รับการตกแต่งมาเยอะนะครับได้รับการตกแต่งมาเยอะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนว่าโช้ค Fox เนี่ยเป็นโช้คของจี๊ปเขาอยู่แล้ว เราต้องดูหลักๆเลยนะช่วงล่างนี่โช้คเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะเจ้าโช้ค Fox เนี่ยนะอย่างที่เห็นไหมฮะนั่นนะฮะ Fox แปลว่าอะไรหมาป่าป่ะนะฮะนะครับต้องบอกว่าจี๊ปเขาใช้ Fox นี่คือติดมาจากโรงงานเลยนะครับต้องบอกเลยนะฮะแล้วยางนี่ ผมบอกเลยว่าที่ผมทำความเร็ว130 140 150นี่ยางใช้นี่ยางขอบอะไรอะเนี่ย นะครับ โอ้โหสเปค305ยางหน้าแบบกว้างมาก55 20นะฮะนี่ฮะ305 55 20โอ้โหผมบอกเลยว่า แต่ผมบอกเลยว่ายางตัวนี้นะครับ โตโยตัวนี้นะฮะยางเป็นยางโตโยนะยางเป็นยางโตโยผมบอกเลยว่านุ่ม ขับแล้วนุ่มมากๆต้องบอกเลยว่าขับแล้วนุ่มแต่นะฮะต้องบอกก่อนว่ารถอย่างนี้นะครับก็ถามว่ามันจะดีทุกอย่างไหมมันมีข้อเสียนะครับทุกอย่างมีข้อเสีย หมดนะครับ ในเสียมีดีในดีมีเสียมันมีเสียหมดมันมีเสียก็คือว่า รถ ผมดูแล้วนะครับ อย่างที่การออกแบบมา มันปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของเขา มันเป็นรถ S มันเป็นรถแบบแนวสูงๆแบบเนี้ย มันจะไปขับเหมือนรถ เหมือนรถสปอร์ตไม่ได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบ คือการออกแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร การออกแบบ การดีไซน์ของมันไม่ได้ หลัก aerodynamic มันไม่ได้ลู่ลมถึงขนาดนั้น มันก็อารมณ์เหมือนกับจะมีการแบบ ปะทะปะทะลมหน่อย มันจะมีการเหมือนปะทะปะทะลมหน่อย แต่ผมบอกเลยว่ามันก็ เราต้องเข้าใจมันอ่ะ เพราะเราขับรถแบบเนี้ย มันด้วยรูปลักษณ์ของรถอ่ะ มันเป็นแบบนี้ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ จะให้ทำยังไงอะฮะ นะครับ มันด้วยรูปลักษณ์ของรถเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าใจมันว่าเวลาขับแล้วมันรู้สึกเหมือนกับปะทะปะทะลมหน่อยๆนะครับ แล้วก็ แต่ว่า มัน แต่มันโอเคอะไม่รู้ว่าปะทะลมแต่เครื่องมันเอาอยู่ไง นะครับ เครื่องมันเอาอยู่มันมีกำลังจริง ๆ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เกียร์8เกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยเป็นตัว8 speed พอเวลาเกียร์8 speed เนี่ยการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย นุ่ม ดีแล้วก็ ทำให้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าประหยัดน้ำมันหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันดีกว่าประหยัดน้ำมันหรือเปล่า พี่ครับแป๊บนึงครับพี่เติมเสร็จยังครับพี่
ยังไม่เป็นนะคะแต่ว่าไฟมันตกไปแป๊บนึง
อย่า ไฟมันตกด้วยครับพี่
ค่ะ
แถวนี้ไฟตกด้วย
มันจะได้
พี่ไฟตกแล้วผมจะได้น้ำมันครบอะครับพี่
ตอนนี้ได้ไปแล้วนะคะ46 ลิตร
อ๋อได้ไปแล้ว46 ลิตรนะครับได้ไปแล้ว46 ลิตร
จุด
แต่ไฟตกนี่ไม่ทำให้น้ำมันผมขาดเนาะ
ไม่ค่ะค่ะ
อ๋อไม่ขาดนะพี่
เติมเพิ่มไหม
เติมเพิ่มนี่พี่เติมเต็มนี่พี่ผมนี่ผมวัดน้ำมันมาผมอยากจะรู้เลยว่ามันกินกี่กิโลลิตรนี่ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์แบบไอ้นี่นะพี่นะไม่ได้ไลฟ์ต่อว่าอะไรพี่นะไลฟ์เพื่อแบบอยากจะรีวิวให้เขาดูว่ารุ่นเนี้ยมันกินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตร
ค่ะแต่ตอนนี้เอาหัวใจวางก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่วางไม่น้ำมันจะไม่ขึ้นค่ะเราต้องเอาหัวใจกลับมาวาง
เอาอย่างนี้ก็ต้องอ๋อก็ต้องแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันกี่ลิตรอ่ะพี่จดไว้หน่อยได้ไหม
จุดได้แล้วค่ะ
46.52 โอ้โหแม่เจ้า แม่จะรีวิวมันก็จะลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหมัน
ล้างมา
เท่ากับว่า
นะคะ
1,503 บาทรอบแรกก่อน
ไปแล้วค่ะ
นะ1,503 บาท 46.552 46.52 ลิตรแม่
เพิ่ม
อย่างที่ผมบอกใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมนะผมขับมา
เพิ่ม เพิ่มนะ
เต็มเลยเพิ่มเติมเต็มผมดีผมอยากจะเช็คน้ำมันว่าวิ่งต่อกิโลลิตรพี่มีเครื่องคิดเลขไหม
นี่ค่ะ
ขอเครื่องคิดเลขรอเลยได้ไหมพอดีผมจะคำนวณเครื่องคิดเลขเพราะว่าผมกำลังจะรีวิวอยู่นะครับว่าให้พี่เขาดูว่าเจ้าจี๊ปคันนี้มันกินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรนะพี่นะ แล้วก็ คือใครพี่ๆเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาผมบอกเมื่อกี้ขนลุกเลย ผมขนลุกเลยนะครับต้องบอกว่าผมขับมาเนี่ยที่ผมเติมน้ำมันมาเต็มถังนะฮะก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวว่าผมจะรีวิวให้ดูแล้วผมก็เหลือ50กิโลเมตรสุดท้ายผมก็คิดว่าผมอยากจะเอาเป็นว่าเอาให้มันเกือบหมดเลยจริงๆเลยเอาให้มันเกือบหมดนะครับว่าเฮ้ยณวันเนี้ย ไอ้คันเนี้ยถังนึงอ่ะใช้งานจริงๆเลยเนี่ยวันเนี้ยผมจริงที่สุดเลย ถังนึงเนี่ย ผมเดี๋ยวผมจะบอกต่อว่าทำไมผมจริงที่สุดนะครับว่าไอ้ถังนึงเนี่ย มันกินน้ำมันมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับวิ่งได้กี่กิโลแล้วกินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรนะครับ เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับแต่ว่าอันนี้ที่ผมบอกนี่คือความเร็ว130 140 150ใช้งานจริง กด ตึงมือมาเลยนะครับ คือพอผมมาจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บคือที่ผมบอกว่ามันเหลือ50กิโลที่ผมว่ากะว่าอีกสักประมาณ20กิโลน่าจะมีตอนนี้ผมอยู่เถินแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่เถินแล้วนะครับอีกประมาณสัก20กิโลนะ น่าจะมีกะว่าเกือบสุดที่สุดไม่มี วิ่งมาจนคำว่าคือมันโลแล้วอ่ะ คือมันโลที่หน้าจอคือมันโลขึ้นเลข0แล้วอ่ะผมวิ่งมากะว่าขนลุกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยบอกตรงแล้วมืดตลอดทางโชคดีครับโชคดีพอตอนจอดเสร็จปุ๊บเครื่องดับเลย จอดเสร็จจอดปุ๊บเครื่องดับปั๊บนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ นี่ฮะก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะปั๊มพีที ที่อำนวยความสะดวกนะฮะให้ผม นะครับนะขอบคุณที่ปั๊มพีทีที่อำนวยความสะดวกให้ผมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหนึ่งถังนี่คือหนึ่งถังจริงๆไม่มีใครรีวิวใช้จริงเท่าผมแน่นอนเพราะผมจอดปุ๊บดับปั๊บเลย นะครับไม่มีใครรีวิวใช้จริงได้เท่าผมแน่นอนผมบอกเลยนะครับอุ้ยผมอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าโอ้โหหน้าโอ้ยอยู่ฝั่งนู้นหน้ามืดไปหมดเลยอะนะครับพี่ปริญญาบอกเราพวกกันครับผมสวัสดีครับพี่นะครับพี่ได้ยังพี่ได้ยัง นี่ฮะโอ้โหด้านหลังหล่อไหมหล่อมากนะ กระบะคันเกือบ6 ล้านนะวันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับนะฮะพี่เป็นไงครับพี่ รอบแรก 1,503 บาท นะครับ รอบสอง
เป็นเหมือนเดิม
เอ้าทำไมเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ทราบ
เฮ้ยพี่ไฟตกแล้วผมจะได้
เต็มแล้วค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เต็มแล้วนะคะ
แล้วนี่มันไฟตกหรือเต็มอ่ะ
ตอนนี้เต็มแล้วค่ะ
ไหนเต็มนะพี่รู้ได้ไงว่าเต็มอ่ะ
ก็ตัวนี้มันตัดค่ะ
อ๋อมันตัดไม่ได้ไฟตกนะ ไม่ได้ผมได้น้ำมันครบป่ะเนี่ยพี่เอาจริงครบนะไม่หลอกผมนะ ไม่ไฟตกแล้วน้ำมันไม่ได้ครบนะพี่ พี่ขอเครื่องคิดเลขหน่อยได้ไหม แล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับว่าไอ้เจ้าจี๊ปเนี่ยมันกินน้ำมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี่เปิดฝาแหมฝาท้ายก็หล่อจริงๆเลยนะครับ เปิดมาโอ้โหมีตัว safety ด้วยนะครับผมบอกแล้วตอนนี้เนี่ยนะไม่มีใครรีวิวเนี่ย การกิน เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับกล้องก่อนไม่มีใครรีวิวการกินน้ำมันรถหรือรู้จริงๆว่าเจ้ารุ่นนี้กินกี่กิโลเมตรต่อลิตรได้เท่าผมแล้วถังหนึ่งนะครับถังหนึ่ง นะครับใช้งานได้กี่กิโลได้เท่าผมแล้วเพราะผมเติมเต็มมา แล้วก็หมดจอดปุ๊บหมดปั๊บนี่คือราคาน้ำมัน90แก๊สโซฮอล์95นะที่อำเภอเถินแต่พี่เขาบอกว่าน้ำมันที่นี่แพงกว่าหน่อยนึงแต่ผมไม่รู้ว่าแพงกว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองคำนวณพี่ผมขอคำนวณหน่อยดิ พี่ครับ
ค่ะ
มันทั้งหมดกี่บาทนะพี่
2487
2487นะครับ 2,487 บาท
ค่ะ
พอดีเลยเหรอพี่
ค่ะ
มัน90 900อุ้ยอ๋อพี่ลดให้ผม3 สตางค์โอ้โหสุดยอดแม่เจ้าลดให้ผม3 สตางค์เดี๋ยวผมคำนวณก่อนเดี๋ยวคำนวณไปด้วยกันพี่ๆเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคำนวณไปด้วยกันนะเท่ากับว่า เฮ้ยอ๋อเราต้องไปดูก่อนว่ามันวิ่งได้กี่กิโลเดี๋ยวไปจดก่อนโอ้ เบลอไปหมดแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้ขนลุกมาจนเบลอไปหมดแล้วนะครับวิ่งเพราะว่าตอนนั้นนี่ออกมาตอน 6,645 นะครับ 6,645 น่าจะใช่นะตอนนี้วิ่งได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ7072นะครับนี่เดี๋ยวกดให้ดูพี่เพื่อนๆดูด้วยนะครับ7072นะครับ 6,645 ถังหนึ่งวิ่งได้กี่กิโลเนี่ย 6,645 ผมน่าจะใช่นะ เลขนี้แหละ ถ้าเลขผิดเดี๋ยวผมคำนวณแล้วผมลงไปในโพสต์แต่ถ้าเลขไม่ผิดแต่ผมว่าเลขไม่ผิดหรอก แป๊บนึงนะพี่ นี่คำนวณอะไรพี่
แป๊บนึง
อ๋อคำนวณให้คนอื่นเหรอพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้อง ขอยืมอาวุธพี่เขานะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมบอกเลยไม่มีใครเนี่ย เขา
นี่ค่ะ
รีวิวการกินน้ำมันได้เท่าผมอีกแล้วกับคันนี้นะฮะกี่กิโลเมตรต่อลิตรเท่ากับว่า
76
70แป๊บนึงนะพี่ เมื่อกี้7072ป่ะ เอ๊ะผมก็ลืมสมอง <coughs> เบลอไปหมดแล้วนะฮะขนลุกนะพี่เดี๋ยวแป๊บนึง7072แล้วนะกลัวผิดแต่ไม่ใช่อะไรอยากรีวิวว่าอยากจะเอาให้เป๊ะอ๋อ7072แม่เจ้า7072เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง7072ลบ นะฮะ วิ่งมา7072นะครับ ลบที่6645นะครับเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เท่ากับ วิ่งมาได้427กิโลนี่คือจริงๆเลยนะ นี่คือถังหนึ่งเนี่ยถังหนึ่งเต็มๆเนี่ยวิ่งได้427กิโล นะครับ427กิโลนะครับ427สมองช้ามาแล้ว427กิโลแล้วก็เติมมาไปกี่ลิตรนะพี่ 46เติมไป2รอบนะครับพอดีว่า
46บวกกับ30
46บวก30พอดีว่าเมื่อกี้ไฟตัดนะพี่นะไฟตัดไม่รู้ผมได้มันครบป่ะไม่รู้พี่
ค่ะ ครบค่ะ
ครบนะพี่นะ
ค่ะ
ครบนะ
ค่ะ
โอเคครบนะพี่โอเค <laughs> พี่ไม่โกงผมนะ
76ลิตร
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวโกงนะพี่เดี๋ยวมันจะหาว่ามันไม่เป๊ะ
ค่ะ
เท่ากับ46เอาจุดเลยดีกว่าจุด52เพราะวันนี้เราเป๊ะเวลารถเราจอดนี่เราดับเลยเครื่องดับเลยนะครับบวก
30
30.4 เท่ากับว่าเติมน้ำมันไป 76.92
ค่ะ76ลิตร
76 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมจดก่อน76 ลิตร นะเดี๋ยว76 ลิตรก่อน 76.92 โอ้โหลายมือหมอปะเนี่ยนะครับเป็นอาชีพพ่อค้านะครับแต่ลายมือหมอนะครับ เท่ากับว่าเอา427นะครับวิ่งได้427กิโลหาร 76.92 เท่ากับว่า แม่เจ้า427 หาร 76.92 555 เลขสวยมากนะครับ1 ลิตรนะครับ1 ลิตรวิ่งได้555โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งกล้องดีกว่า เดี๋ยวผมคำนวณอย่างนี้ผมตั้งกล้องดีกว่านี่อย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่าง่ายกว่านี่มีนี่ที่ฉีด โอ้โหวิ่งมาต้องบอกก่อนเลยว่าอะไรรู้ไหมฮะ แมลงเยอะมากเต็มหน้ากระจกเลยเมื่อกี้แวะปั๊มก่อนหน้านี้แวะปั๊มปตท.ไม่เติมด้วยนะครับก่อนหน้านี้เกือบประมาณ 6-70 โลก่อนหน้านี้ เฮ้ยหรือประมาณ50อะ50 กิโลดิไม่เติมด้วย ไม่เติมกะว่าจะเอาให้ถึงที่สุดแวะลงไปเข้าน้ำอย่างเดียวกะว่าจะเอาให้ถึงที่สุดก็เลยเช็ดข้างหน้าหน้ากระจกนะครับเช็ดหน้ากระจกมาต่อเท่ากับว่า1 ลิตรนะครับวิ่งได้ 5.52 ไอ้ 5.55 นะครับ5 กิโล1 ลิตรวิ่งได้5 กิโล
ประหยัดมากเลย
ประหยัดตรงไหนอะป้า แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับกับรถตัวถังขนาดนี้คุณจะขับรถตัวถังขนาดนี้เป็นธรรมดาเครื่อง 3600 ตัวถังใหญ่ขนาดนี้ เรื่องกินน้ำมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าคุณขับรถขนาดนี้ไม่ต้องคิดเรื่องน้ำมันแล้วนะครับอ่ะ ต่อมานะครับเราก็ต้องคำนวณว่ากิโลละกี่บาทนะครับเราเติมไปเท่าไหร่อะป้า เติมไปทั้งหมด 2,487 ใช่ไหม
ค่ะ
2,487 เติมไป2รอบเพราะว่าป้าบอกไฟหมดนะไม่รู้น้ำมันตรงน้ำมันครบนี่มันเนี่ยป้า
ครบค่ะ
ครบนะป้าครบนะป้าไม่หลอกผมนะ
เปิดเกย์ได้นะคะ
เปิดแกได้โอเคโอเค
เปิดเกย์รถได้
2,487 นะครับ หารที่นะครับ427พอวิ่งมา427กิโล เท่ากับว่า โลละ5 บาท 5.82 โลละ5 บาท ใช่ป่ะ5 1 5 2 10 5 3 15 4 5 5 25มันวิ่งจุด55ก็ น้ำมันลิตรหนึ่ง30กว่าบาทใช่ป่ะ
32.31
คือตกโลประมาณ5บาท5บาท82ถ้าผมคิดเลขผิดขออภัยณที่นี้นะครับผมไล่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับรถคันนี้เลยจากการวิ่งใช้จริงๆนะครับจากการวิ่งใช้จริงๆเลยเนี่ยนะครับหนึ่งถังคือน้ำมันรถเนี่ยมาหมดตรงนี้เลยนะครับรถเนี่ย ผมขับมาเนี่ยคือขนลุกคือมันขึ้นโลเลยอ่ะขึ้นโลแล้วก็ขึ้นเลขศูนย์แล้วว่าผมขับความเร็ว100อ่ะตอนสุดท้ายแล้วเหลืออีก10กิโลสุดท้ายเนี่ยผมขับความเร็วประมาณ100นะครับแล้วก็พอจอดเสร็จปุ๊บหมดปั๊บเลยนะครับ ก็ อันนี้คือหนึ่งถังแท้ๆเลยหนึ่งถังจริงๆเลยเพราะเติมเต็มมาพี่ๆไปดูรีวิวผมได้นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็นะครับพอ มาเสร็จปั๊บก็จอดแล้วก็เติมน้ำมันนะครับแล้วก็บอกเลยว่าแต่ผมวิ่งนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับรีวิวให้ฟังนะครับผมใช้ความเร็ว130 140 150ในการเดินทางตลอดเวลานะครับเพราะว่าอันนี้คือจากการใช้จริงๆนะครับ1กิโลไอ้1ลิตรนะครับวิ่งได้1ถังเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่นะป้า427ป่ะ ป้าจำได้ป่ะ1ถังวิ่งได้427กิโลป่ะ ที่ผมจดไว้427ป่ะ1ถังนะฮะวิ่งจริงได้427กิโลตกนะครับ วิ่ง1กิโล1ลิตรนะครับวิ่งได้ 5.55 เลขสวย555 1 ลิตรวิ่งได้ 5.55 นะครับกิโล นะครับแล้วก็ตกวิ่งกิโลละนะครับ5บาท82 สตางค์นะครับกับน้ำมันตอนนี้ราคา 32.31 ก็ต้องบอกทุกท่านว่าไม่รู้ว่าป้าเติมครบแน่นะ ป้าไม่โกหกผมนะ
ไม่โกอ่ะ
อ๋อไม่โกหกนะโอเคโอเคเพราะว่าเมื่อกี้
มากดได้เลย กดดูแก๊สได้เลยค่ะ
ป้ากดเป็น2รอบ ป้ากด2รอบป้าบอกว่า ไฟไม่พอไฟตกนะครับ โอเคก็ผมก็มารีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูให้ชัดๆนะฮะกับเจ้าจี๊ปกระบะคันละเกือบ6ล้านคันละ6ล้านเนี่ยนะครับกระบะคันละ6ล้านนะครับกับเจ้า Jeep GLADIATOR นะครับแล้วต้องบอกเลยว่า เอางี้อย่างที่ผมบอกนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้วยคันนี้ 2,000 กว่าโค้ง นะน่าใช่ว่าผมขึ้นเกือบทุกปีสมัยก่อนนะครับขึ้นมา 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นเกือบทุกปีเลยขึ้นตั้งแต่ไม่เจริญเลยนะสมัยเด็กๆแล้วนะ สองน่าจะใช่นะ2,800เอ้ยมั่วผมจำไม่ได้แล้วเอาไม่เป็นไรเราช่างมันเถอะมันไม่ให้รายละเอียดต้องจำแต่เอาเป็นว่าโค้งมันเยอะแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังกันว่า การขับขี่ ในการเข้าโค้ง เป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้ผมรีวิวให้ฟังแล้วนะครับรีวิวให้ฟังแล้วว่า รถขับขี่ตอนนี้ทางตรงขับเป็นยังไงบ้างนะครับผมบอกเลยว่ากำลังเครื่องเอาอยู่ขับดีมีอัตราเร่งที่ดีอยู่รถขับอยู่ช่วงล่างดีกับโช้คฟ็อกเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะฮะเราจะไปใช้ สมรรถนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สมรรถนะ จะไปใช้สมรรถนะ เอาฟ็อกเนี่ยกับเอาช่วงล่างจี๊ปเนี่ยเอาโช้คฟ็อกเนี่ยกับแล้วก็เจ้า Gladiator คันนี้นะครับ เอาไปลุยโค้งกัน ว่ามันจะอยู่ขนาดไหนไม่ต้องกลัวผมขับตึงมืออยู่แล้วนะครับผมลองรถเนี่ยอย่างที่ผมพูดทุกครั้งนะครับ โอ้โหพี่คนไหนบอกว่าพี่เขาบอกว่าพี่ประพบนะฮะบอก 2,000 โค้งมันแน่นอนใช่ครับมันแน่นอน อยากจะรู้เลยว่า ในการเข้าโค้งเนี่ย ดีขนาดไหนนะครับและอย่างที่ผมบอกเวลาผมลองรถหรือเวลาผมเอามาพูดกับพี่ๆทุกท่านเนี่ยนะครับทุกครั้งที่ผมเอามาพูด ผมไม่เคยอ่านหนังสือมาพูดนะครับ อ่านหนังสือได้ประกอบเป็นความรู้ได้แต่ สิ่งที่ผมพูดกับพี่ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ขายรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ผมเอาของจริง นะครับผมเอาของจริงผมไม่มานั่งแบบ นั่งเทียนอ่านมาแล้วมาพูดไม่มีนะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับน้ำมันมาหมดตรงนี้เลยจริงๆเลยนี่ถังหนึ่งวิ่งได้อย่างนี้จริงๆเลยนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ติดตามผมและ Xhomecar นะครับพรุ่งนี้เราจะมารีวิวเจ้า Gladiator เจ้าจี๊ปคันละ6 ล้านนี่ให้ฟังอีกว่านะครับว่ามันวิ่ง นะครับมันวิ่งเป็นยังไงเข้าโค้งเป็นยังไงนะฮะมันขนาดไหนบอกเลยผมไม่ยกอยู่แล้วนะครับผมชอบอยู่แล้วโค้งเนี่ยนะครับสมัยครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าจะเอาเจ้า370มาเข้าโค้งนะครับบอกเลยว่าตึงๆเลยนะฮะตอนนั้นรอบนั้นตึงๆเลยมันสุดๆนะครับแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอารถไอ้นี่แหละนะครับนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวพี่ทุกท่านนะครับมาติดตามผมกันนะครับ ไม่ต้องกลัวผมเอาเรื่องจริงอยู่แล้วนะฮะผมไม่อ่านหนังสือไม่ได้ฟังใครมาอยู่แล้วนะฮะเอาเรื่องจริง ขับจริงความรู้สึกจริงนะครับทำให้ทุกพี่ๆทุกท่านได้ดูนะครับอย่างที่ผมบอกเหมือนผม ที่ผมไลฟ์ขายรถผมเอาเรื่องจริงมาพูดอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยมันพูดแล้วพี่รู้อยู่แน่ พี่รู้อยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่ประภพบอกว่ารีวิวได้สุดยอดจริงๆครับรอชมขอบคุณมากครับพี่นั้นขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามผมและ Xhomecar นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับผม